เอาเราข้ามไปดูคดีใหญ่อุ้มฆ่าเสี่ยพลกันบ้างนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามองประเด็นไว้สองประเด็น เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวไหมส่วนที่สองคือเป็นเรื่องผลประโยชน์นะคะ
ครับ
แต่ว่าจากการที่ไปสอบถามพยานแวดล้อมรวมถึงการสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตอย่างเสี่ยพล ผลปรากฏว่าก็ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวออกไปได้นะคะ คือเรื่องนี้ที่ทางพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าจากกรณีไปพบศพเสี่ยพลหรือว่านายภาสพลรัตนยาธิกุลนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มเป็นนักเรียนนอกด้วยปรากฏถูกพบว่ายิงเสียถูกโดนยิงเสียชีวิตที่ริมถนนสายสมเด็จ-ผาเสวยจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนแรกนะคะก็เชื่อว่าชนวนนี้อาจจะแบ่งไปได้สองส่วนแต่ว่าทางญาติของผู้เสียหายเข้าไปทยอยให้ปากคำ ยี่สิบห้า คนเหลือเพียงพ่อของผู้เสียชีวิตที่ยังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็เลยต้องรอการสอบปากคำไปก่อนมีพยานสำคัญอีกหกคนด้วยกันผลจากการสืบสวนทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ทำให้สามารถตัดประเด็นเรื่องชู้สาวออกไปได้
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรหาร
เหลือไว้แค่ผลประโยชน์จากการซื้อขายที่ดินเป็นหลัก
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามคดี
ตอนนี้ก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่กรุงเทพไปหาพยานหลักฐานชิ้นสำคัญ
โดยได้เรียกประชุมทีมสืบสวนทั้งหมด และเปิดเผยว่าทางการสืบสวนคนร้ายที่ลงมือ
ตามหาตัวเสี่ยอนะคะซึ่งคาดว่าเป็นหนึ่งในผู้บงการและนางนกต่อ
มีไม่ต่ำกว่าหกคน เดินทางมาพร้อมกันจากกรุงเทพ ซึ่งมีความสนิทสนมกับผู้ตาย
แต่ว่าก็ต้องรอให้หลักฐานนี้รัดกุมก่อนถึงจะสามารถออกหมายจับคนร้ายรวมถึงผู้ที่บงการฆ่าได้ทันทีค่ะ
ซึ่งไปสอดคล้องกับแหล่งข่าวที่ระบุว่า สาเหตุการอุ้มฆ่าครั้งนี้ อาจไปเกี่ยวพันกับนายหน้าค้าที่
คือตอนนี้เราก็มี ผู้ต้องสงสัยนะครับ ทั้งเป็นในในฐานะเป็นผู้ใช้จ้างวานนะฮะแล้วก็กลุ่มบุคคลที่ มาเอาตัวผู้ตายมาฆ่าที่กาฬสินธุ์นะครับต้องรอความชัดเจนหน่อยครับ ถึงถึงตอนนั้นเนี่ย เราระบุตัวบุคคลได้เนี่ยเราถึงจะขอออกหมายจับครับ
แหล่งข่าวก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับบอกว่าการแกะรอยเกิดขึ้นตั้งแต่ที่กรุงเทพมหานครครับภายหลังจากที่มีการพบเห็นผู้เสียชีวิตครั้งสุดท้ายที่บริเวณสำนักงานที่ดินเขตห้วยขวางนะครับก่อนที่จะถูกอุ้มออกไปจากบ้านพักทีมแกะรอยครับก็แบ่งออกเป็นสองเส้นทางที่อาจจะเป็นไปได้นะครับเส้นทางแรกก็คือเส้นทางปกติที่จะผ่านจังหวัดสระบุรีไปยังแก่งคอยเข้าไปยังจังหวัดนครราชสีมานะครับตัดผ่านจังหวัดมหาสารคามก่อนที่จะเข้าไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นไปได้ก็คือสายปากช่องครับโดยขึ้นเขาปักธงชัยเข้าจังหวัดนครราชสีมานะครับตัดผ่านจังหวัดมหาสารคามก่อนที่จะเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสาเหตุตอนนี้ตำรวจก็ปักใจระดับหนึ่งนะครับน่าจะเป็นจากการขัดแย้งผลประโยชน์ในหน้าซื้อขายที่ดินเนี่ยแหละครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าพบความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยอรวมถึงตัวของผู้หญิงที่เป็นนกต่อนะครับก็ทำให้การสืบสวนเห็นความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ครับก็ถือว่าคดีเองเริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการเสียผลประโยชน์จากการขายที่ดินตอนนี้เร่งติดตามตัวก็คือนางนกต่อและก็เสี่ยอนะครับ
ครับ ครับ